โอเคนะทุกคนตอนนี้เข้าสู่ช่องมิกกี้เมาส์กับคู่หูสุดเกรียนวันนี้เราก็อยู่ ในบ้านเก้าอี้นะทุกคน โอเคนะทุกคน บ้านเก้าอี้นี้ก็ดูปลอดภัยอยู่ คือ อืมมา ทุกคนคือเราจะต้องไปเอา เสบียงมาก่อนนะทุกคนคือเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปเอาเสบียงมานะทุกคน โอเค รอผมแป๊บหนึ่ง ผมจะไปเอาเสบียงมา อืม ไม่ได้ทุกคน โอ้ยเดี๋ยวว่า เดี๋ยว อ่า ต้องออกไปเอาเสบียง เอ๊ะไหนคนถ่ายอะไรอ่ะ ไม่ได้ถ่าย ไปเอาเสบียง
เราต้องกรีดกรีดแผลเพื่อจะให้ ใช่ พี่พี่จบพี่เป็นครับ พี่เป็นหมอไหมนะ หมอรักษาดนตรีครับ ภาพยาวไหมครับ ยาว ไม่ต้องคุยนะ ต่อจากนี้ผมคงไม่มีชีวิตไปทำช่องของผมแล้วครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม เค เค ไว้นะครับ เผื่อว่าโดนอะไรไปช่องนั้นก็ยังอยู่กับคุณไปตลอดกาลมีแต่คลิปดีๆทั้งนั้นครับ คลิปคุณภาพด้วยกดติดตามไว้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผมอย่าลืมไปกดติดตามนะครับ
โอเค
ใจเย็นใจเย็น
ถ้าไปผจญภัยตรงที่ไหนนะหนูจะไม่เอาพี่แป๊ะ
ทำไมครับ
แผลที่มันเยี่ยมมันหินมากเลยอ่ะ
พี่ยามองผม
เปล่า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 
มันมีน้ำอะไรตลอดมาด้วยไม่เอาของแถมได้ไหม มันเป็นหนักกว่าเดิม
แม่เอายาวๆอย่างเงี้ยไม่บอกแม่ไม่บอกว่าเนี่ยเห็นไหมมันไม่รู้แม่มันไม่รู้
ใช่มันไม่สวย ก็ต้องดูแล้วกันว่าเป็นคุณคุณจะไว้ใจได้ขนาดไหน
ไว้ใจได้
คุณลองคิดว่าคุณนั่งอยู่ตรงนี้
คุณลองใส่ใจน้องเจ็บไงน้องเจ็บ
ต้องการโน้ตบุ๊ก
ทำแผลแค่นี้แหละครับเพราะว่าผมคิดว่า
โอ้
ย่ำแย่ขึ้นขึ้นขึ้นเข้าไปอีกงั้นเราก็จบครับแล้วก็ไปดูหนูที่เราจะได้กันว่าเราจะได้หนูกี่ตัว
เตรียมเสบียงของเรามาทุกคน
เสียแผลไอ้แผล ไปดูหนู ไปดูถึงว่าเราได้หนูกี่ตัวหรือยังอะไรยังไง
อืม ต้องการชุด
เมื่อวานวางกับดักหนูแล้วก็ไปนอน นอนไม่หลับ
ไปทำไมอ่ะ
คน
คนข้างๆเด้งเหรอ
บ่บ่มีนอนผู้เดียวครับ
โอเค
โอ้ยแต่ไม่ได้ขายุ่งน้ำติ
วันนี้เราจะไปเดินดูหนูที่เราวางกับดักไว้ก็คืออัปเดตว่าเราอ่ะจะได้หนูกี่ตัว
เออ
กับดักตรงไหนบ้าง
ไปซื้อมาแล้วเหรอพี่เช้า
เออ เออ กิน อ่า ได้มา ทุกคนผมได้เสบียงมาแล้วนะ ทุกคน อ่ะ นี่ กระเป๋า เสบียงก็มีแค่ สามสองอย่างนี่แหละทุกคน เสบียงก็ไม่ได้มีอะไรมาก อ่ะ นี่ก็ นี่ นม นมไมโล แล้ว ก็มีไมโลอีกหนึ่งกล่อง อันนี้ก็ ขนม สำคัญมาก แล้วก็มีโน้ตบุ๊ก เอาไว้ดู เอา เรามีโน้ตบุ๊กเอาไว้ดูระหว่าง นอนอยู่ในนี้ด้วยเราจะได้ไม่เบื่อ อ่า โอ๊ยเดี๋ยวอ่า โอ๊ยเดี๋ยว ทุกคนเดี๋ยวนี่ แป๊บนึงอียอทุกคน โอ้ยเดี๋ยว โอเค โอเคทุกคน แล้วก็ มีอันนี้แล้วนะ ก็มีโน้ตบุ๊กเอาไว้เล่นเกม โอเค ก็ แล้วก็มาเล่นเกมตรงนี้ กันนะทุกคน นี่นะก็ผมก็จะเล่น Roblox นะ นี่แล้วอันนี้ชีวิตอย่างนี้ แล้วก็สามารถเอาเกมมาเล่นได้ ว้าวแบบไม่เบื่อเลย อืมแต่ปัญหาก็คือแบตจะหมดหรือเปล่านั่นแหละ อืม โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ทุกคนเดี๋ยว คือเน็ตนะทุกคน คือประเด็นคือเน็ตมันอะกากทุกคน โอเคเราก็จะ เล่น Tower Poppy Tower อะไรก็ไม่รู้นะทุกคน น่าเล่นดี น่าไป โอเคทุกคนคือแล้วก็ชีวิตง่ายๆสบายๆในนี้ก็ไม่ได้ยากนะทุกคนในนี้ก็ไม่ได้ยาก โอ้ยเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวนะ อืม โอ้ โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนคือมันง่าย อืม นี่ โอ้โห เราจะเล่นแบบนี้ไปเลยนะทุกคน คือในอยู่ใน ยี่สิบสี่ชั่วโมงในนี้ก็ ไม่มีอะไรนะง่ายๆนะ มันจะเล่นเปลี่ยนแบบไปแบบนี้โอ้มีบันไดซะด้วย เอ้ย ปุ๊บ มีเกียนเหรอนะฮะ นี่นะทุกคนทุกคนอาจจะบอกว่าผมพลาดนะผมเล่นจริงนะทุกคนอ่ะนี่ ผมเล่นจริงด้วย <laughs> โอเคมาต่อเลยก็แล้วกัน ไปทางง่ายๆดีกว่าเราไม่ชอบ ไม่ชอบทางง่ายๆชอบทางยาก อืมอันนี้ปืนเหรอ ยิงได้เนี่ย ยิงได้ซะด้วย อืม อันนี้น่าจะออกมือ มือตกนะทุกคน ปุ๊บยุบนี่อ่ะ นี่ ดีเกียนอ่ะเกียน ไปทุกคนอ่ะ ไอเบคอน นี่นี่โอ้โอ้อืมอืม ปุ๊บอืม ปุ๊บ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 อ้าวตกอ่ะเปลี่ยนแบบดีกว่า โอ้ยทุกคนมันไม่ร้อนเลย ถ้าอยู่ในนี้นะ โอเคทุกคนเราก็จะเปิดการ์ตูนดูก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะเปิดการ์ตูนดูนะ โอเค อืม เอา YouTube นี้ก็แล้วกัน นี่ชิคกี้เอ็นเจวัดในเก้าเก้าคืน
นะโม
โอเค ทุกคนผมรู้สึกว่าผมเริ่มจะหิวแล้วแหละ
อาปัจชโยอปัตเทเทนาอปัจชยา
ทุกคนผมว่าผมเริ่มหิวแล้วแหละ เอานมมากินดีกว่า
พูดอะไรกันเนี่ยเอ้ยก็ฉันก็เป็นเอ็นเจ
อืม ผมก็จะ ดูการ์ตูนไปแบบนี้นะ
โอ้